ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ ทุกคนนะครับอยู่กับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันประจำวันที่ 24 เมษายนครับเรียกว่าเป็นวันก่อนจะสิ้นเดือนนะครับเดือนเมษาเนี่ยจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีหุ้นที่น่าติดตามแล้วก็ยังดึงดูดแถมยังน่าสนใจด้วยครับก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้การทำช่องนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยครับ โอ้โหวันนี้นะครับเรียกว่าดุเดือดเลือดสาดนะครับในจังหวะที่ตลาดหุ้นนะครับร่วงลงมาที่ 1,554 นะครับจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มาร์คเรียกว่าจัดหนักนะครับจัดหนักเลยนะครับมีการซื้อเข้าไปแล้วก็มีการขายออกไปด้วยนะครับในบางส่วนเนาะเพราะว่าทำไมถึงต้องขายนะครับก็เรียกว่าเติมทุนตัวเองนั่นแหละ นะครับก็เลยอาจจะต้องขายออกไปเนาะวันนี้มูลค่านะครับของตลาดอยู่ที่ 35,000 ล้านถือว่าไม่เยอะครับสถาบันวันนี้บวกมาที่70ครับโบรกเกอร์ลบ124แล้วก็ต่างประเทศวันนี้ลบ600แล้วก็ในประเทศบวกไปที่727นั่นเอง โอ้โหวันนี้ยืนได้ 1,570 สิ่งที่มาร์คโฟกัสครับมาร์คก็จะเข้าพวกตลาดพวกเว็บต่างๆนะครับเกี่ยวกับพวกหุ้นเนี่ยไปเช็คหน่อยว่าเอ๊ะสถานการณ์ช่วงเนี้ย หลักๆเนี่ยมาไม่ได้มาดูนะว่าเขาแนะนำตัวไหนแต่สิ่งที่มาดูแค่ภาพรวมก่อนว่าช่วงเนี้ยเขาโฟกัสอะไรกันนะครับก็จะมีในส่วนหนึ่งเลยก็จะมีพวก เกี่ยวกับ ICT ใช่ไหม2หุ้นอันนี้จะเป็นตัวใหญ่หมดเลยเนี่ย CPO IVL EA เห็นป่ะจะเป็นแก๊งพวกแก๊งใหญ่พวก Origin นู่นนี่นั่น Backlog ทีเนี้ยก็อาจจะมาเปิดดูหน่อยว่าเอ๊ะตารางพวก MAI เนี่ยมันมีตัวไหนที่แบบน่าสนใจเนี่ย TMI TACC TM อันนี้ก็จะเป็นพวกแก๊ง MAI ต่างๆใช่ไหม ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเว็บพวกนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่การที่นักวิเคราะห์เข้ามาชี้เป้าให้เราแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาจะดึงดูดครับดึงดูดให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาซื้อมากยิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงนี้มันตลาดค่อนข้างซึมเนาะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้สภาพคล่องของในตลาดเนี่ยมันซบเซาด้วย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้แบบมานั่งไล่ดูว่าเอ้ยมันมีตัวไหนที่น่าสนใจครับแต่ตัวที่เราจะไม่พลาดเลยก็จะเป็นในแก๊งนี้นะครับก็คือตัวหุ้นการบ้านของเรา ก่อนจะไปเริ่มหุ้นการบ้านทุกครั้งนะครับเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเซตก่อนเซตเนี่ยมาร์ควางตัวแนวรับไว้ 1,554 นะครับอยู่ในกรอบนี้สุดท้ายเด้งลงมาถึงมาร์คก็ทำตามแผนเลยปุ๊บ สุดท้ายก็มีการปล่อยซื้อปล่อยขายอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่แล้วกับจังหวะเนาะช่วงนี้จะมีการประกาศ XD ครับก็จะเห็นว่าหุ้นหลายตัวเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างเยอะแต่มันจะมีบางตัวที่ XD ออกมาแล้วประมาณหลักสตางค์มาก็อาจจะถือยาวไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีแนะนำด้วยนะครับในส่วนหนึ่งนั่นเองเนาะทีนี้ถามว่ามันมีสิทธิ์จะร่วงไปมากกว่านี้ไหมมาร์คมองว่ามีนะเพราะอะไรเหรอเพราะว่าเท่าที่มาร์คดูจากทรงกราฟเนี่ยครับมันน่าจะมีการย่อแต่ทีเนี้ยถามว่ามันจะกลับมาในช่วงไหนน่าจะเป็นช่วงหลัง เลือกตั้งนะครับเพราะว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยจะมีการดึงดูดของ พวกนักลงทุน แล้วก็ให้น้ำหนักกับการลงทุนพวกสินทรัพย์เสี่ยงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจครับจะขึ้นอยู่กับรัฐบาลชุดใหม่ เนาะดังนั้นเนี่ยเราสามารถวางแผนเก็งกำไร เตรียมวางแผนไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นการวางแผนเนาะแต่ถามว่าเศรษฐกิจกลับมาหรือยังตอบได้เลยว่ายังครับโอเค ทีนี้เราไปทีละตัวครับไม่ให้เสียเวลาเลยนะ ตัวแรกก็จะเป็นตัว AP ครับแนวรับ 12.2 เนี่ย mark รับไปที่เรียบร้อยตัวนี้ตัวแรกนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอปล่อยที่ประมาณโซน 13 บาทกว่าๆนะครับก็สามารถปล่อยได้สำหรับตัว AP AP Backlog แน่นครับแล้วก็อาจจะถือไปจนใกล้ๆวันปันผล เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งว่าทรงกราฟเป็นยังไงเนาะแต่เมื่อไหร่ครับที่หลุดโซน 12 บาทมาตรงนี้ให้เพื่อนๆ cut ได้เลยนะครับถ้าหลุดโซน 12 บาทแบบนี้ถือว่าไม่สวยสำหรับตัว AP ในคืนนี้ครับภาพนี้มาร์คลุยต่อนะสำหรับ AP ครับไปต่อตัว Origin ครับ ตัว Origin เนี่ยแนวรับในโซน 12 บาทเนี่ยเรียกว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าโซนที่เราตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นโซน 11.4 ครับเป็นจุดที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนกรอบแรกเนาะ Stop Loss ใช้ 11 บาทครับในกรอบนี้คิดว่าไม่น่าจะหลุดไปมากกว่านี้นะครับสำหรับตัว Origin ส่วนแนวต้านเนี่ยก็มอง 13 บาทเช่นเดียวกันตัวนี้ก็ปันผล อาจจะถือถึงวันปันผลเลยนะครับก็อีกสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยลุ้นๆกันไปนะสำหรับตัว Origin เนาะตอนนี้ Story Play ไม่มีอะไรครับ กลับมาเปิดประเทศอย่างเป็นทางการใช่ไหมนักลงทุน ที่เป็นชาวจีนนะครับก็มีการมาซื้อในพวกสินทรัพย์ต่างๆพวกอสังหาต่างๆตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาถือว่าน่าสนใจครับแต่เท่าที่มาร์คไปดูในส่วนของ backlog เนี่ยเป็นคนไทยซะเยอะนะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับอ่ะไปต่อตัว Q House ครับตัวนี้เหมือนกันนะแนวรับ 2.42 ครับ Stop Loss มาใช้โซน 2.24 ในกรอบนี้เนาะส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ 2.6 ตัวนี้ขยับช้าครับใครจะถือต้องอดทนแต่คิดว่าน่าจะซัดยันปันผลเลยนะครับเพราะว่าในการปันผลรอบนี้ เชื่อว่าน่าจะขายไม่ทันในกรอบนี้นะครับสำหรับตัว Q House ก็สามารถถือไปก่อนได้ปันผลออกมา 0.2 เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากสำหรับตัวนี้นะครับก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับตัว Q House นั่นเองครับ ไปต่อครับตัวต่อมาอันนี้เป็นตัวที่เอาเข้ามาใหม่นะตัวนำยงนะครับตัวนี้เนี่ยแนวรับใช้ 3.94 ครับ Stop Loss ใช้ 3.82 ส่วนแนวต้าน 4.22 สำหรับตัวนี้ครับมาอาจจะไม่ได้ถือยันวันปันผลนะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวอื่นแต่ถามว่าตอนนี้เป็นการกลับตัวใน คลื่นเขาซะเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นคลื่นที่1นะครับมามองว่าเป็นคลื่นที่1นะแล้วก็มีการพักฐานครับไม่หลุด stop loss สุดท้ายเด้งกลับขึ้นไปตอนนี้แหละครับจะเป็นการพักฐานและสำหรับตัวนำยงแต่มามองว่าการพักฐานของตัวนำยงเนี่ยควรพักฐานอยู่ในกรอบที่ไม่น่าจะเกิน stop loss เราอันนี้ถึงจะเรียกว่าสวยแต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดตรงโซนนี้แบบไม่โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยภาพตัวนำยงเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับก็เลยเอามาแนะนำนี่ติดอยู่อันดับบนๆด้วยนะ พอไปดูในสัดส่วนหลายๆอย่างนะครับก็เห็นจุดที่น่าสนใจของเขาขึ้นเรียกว่าหลายๆจุดเลยทีเดียวยิ่งไปดูพวกงบพวกอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับถือว่าเป็นการสิ้นสุดและสิ้นสุดโลแล้วน่าจะกลับตัวขึ้นมาได้ไม่ยากนั่นเองครับแบบนี้ลุยต่อได้เลยนะ ตัวต่อมาตัวอิชิครับมายืนนะครับในโซน 12.8 ครับ Stop Loss 12.2 แนวต้าน 14.1 ตัวอิชิเนี่ยขึ้นมาไกลแล้วครับ ขึ้นมาไกลแล้วนะครับการหลุด Stop Loss มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับในกรอบการปันผล นะครับน่าจะมีการย่อลงมาค่อนข้างแรงสำหรับตัวอิชิครับตอนนี้ยังน่าสนใจเดี๋ยวหลังวันปันผลไปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนน้ำนะครับที่เป็นพวกวิตามินนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ในกลุ่มตอนนี้นะครับก็เห็นหลายคนเนี่ยซื้อดื่มซื้ออะไรกันค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่น่าสนใจแต่สิ่งที่มาร์คเห็น แตกต่างไปจากทุกๆครั้งนะก็คือในทัวร์นะครับแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นในกลุ่มพวกทัวร์เนี่ยถืออิชิพวกอิชิค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตอนนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่กลุ่มนี้แล้วสิ เขาไปถือในตัวกลุ่มอื่นแทนนะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะใครเจอแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาว่ากันสักทีหนึ่งนะ ตัวต่อมาครับตัว STA หรือว่าสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับก็พวกชิ้นส่วนพวกชิปตอนนี้ก็ยังถือว่าขาดตลาดแล้วก็ยังอยู่ในทิศทางที่ไม่ดีไม่สู้ดีเลยแหละเอาง่ายๆนะครับในกลุ่มนี้เนาะแต่ว่าการวางแผนของเรายังเหมือนเดิมนะครับแนวรับมาร์คให้ 19.3 ครับให้เพื่อนๆใจเย็นๆแล้วก็อดทนรอไปก่อน นะครับส่วน stop loss อยู่ที่ 18.6 แนวต้าน 21.3 นะก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบที่ น่าสนใจอยู่นะสำหรับตัวมาร์กนะกรอบนี้ก็ยังอยู่ในกรอบที่น่าสนใจแต่ถามว่าลดน้ำหนักลงไหมก็อาจจะลดลงสักนิดสักหน่อย แต่ตอนเนี้ยพวกเดลต้าพวกอะไรมันเริ่มขยับตัวไง มันก็อาจจะพยายามดันพวกนี้ขึ้นกันทั้งกลุ่มเนาะดังนั้นเนี่ยเราลุ้นให้ตัวแม่เนี่ยตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวแม่ตัวใหญ่ดันขึ้นตัวพวกนี้ก็จะติดตามขึ้นแต่ว่าในส่วนของงบเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการ drop ลงครับในสัดส่วนของตัวสมบูรณ์นะดังนั้นตัว SAT แบบนี้ก็ลุยกันต่อนะครับเฝ้าแบบห่างๆนะ ไปต่อตัว RSP ครับตัวนี้มีสิทธิ์ย่อที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนี้ ตัว RSP ครับมารอหลังปันผลอย่างเดียวนะตัวนี้แนวรับอยู่ที่ 2.84 ครับ Stop Loss ใช้ 2.52 แนวต้าน 3.0 3.50 แล้วก็จะเล่นอยู่ในกรอบ curve นี้เท่านั้นนะครับถ้าหลุดจาก curve นี้ตรงนี้ก็จะไม่เล่นแล้วสำหรับตัว RSP ตอนนี้ก็ยังถือว่ากลุ่ม Export ยังใช้ได้ครับถือว่ายังตอบโจทย์แล้วก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีเนาะถึงแม้นะครับในส่วนของคนที่เขาซื้อ อาจจะมีการ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าสัดส่วนในการขายนะครับเรียกว่าตัว Pre-order เนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างดีนะครับในส่วนของ RSP เนาะภาพนี้มาร์กก็ยังเฝ้าอยู่นะครับกลุ่มนี้มาร์กสนใจอยู่ครับไปต่อตัวKAMARTก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ขายไปเรียกว่าขายหมูนะครับขายหมูแบบชัดเจนเลยเพราะอะไรเพราะว่า time frame ที่มาร์กใช้เนี่ยมาร์กใช้ในกรอบนี้นะครับถ้าเพื่อนเห็น ก็คือเด้งขึ้นมานะครับในโซนประมาณ 8.5 เฮ้ยตรงนี้มาร์คก็เตรียมขายแล้วพอมันย่อปุ๊บมาร์คขายก่อนไปเลย นะครับขายปุ๊บสุดท้ายเด้งกลับขึ้นไปที่9บาทเรียกว่าถ้าถือต่อเนี่ยกำไรบวกอีกประมาณ 3-4% เลยนะแต่ตอนนี้ขายไปเพราะว่า มาร์คกลัวนะครับกลัวในแนวต้านเนาะเพราะในสัดส่วนของ KAMART เนี่ยเรียกว่าถือว่าแรงซื้อกลับเข้ามาวันนี้ค่อนข้างเยอะ บวกกับ RSI เนี่ยเชิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดเป็น Divergence ดังนั้นเนี่ยทะลุขึ้นไปนะครับสิ่งที่เราจะวางแผนต่อเราจะใช้ bullish แท่งนี้ครับในการที่จะเล่นนะครับใครที่ถือมามาร์คแนะนำให้ run trend ส่วนใครที่ยังไม่ถือก็สามารถที่จะเริ่มวางแผนได้ในโซน 8.85 มาจะใช้กรอบนี้ในการเล่นแต่ไม่ถือเอายันปันผล นะครับต้องบอกว่าไม่ถือยันปันผลแล้วก็แนวต้านเนี่ยมองไว้ที่10บาทครับสำหรับตัว KAMART เนี่ยน่าจะลุยต่อเพราะว่าวันนี้เปิด gap เป็นบวก นะครับดังนั้นพรุ่งนี้ตามต่อได้เลยครับสำหรับตัว KAMART ครับ ไปต่อตัวออร่าครับตัวนี้ติดตามเลยนะครับราคาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างอยู่ในกรอบที่ play safe นะ 17.6 เป็นจุดที่ play safe ครับ stop loss อาจจะลึก 16.3 นะครับถือว่าไกลพอสมควรเนาะส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 20 บาทได้เลย ช่วงนี้ราคาทองคำครับเรียกว่าปรับตัวลดลงถือว่าค่อนข้างเยอะวันนั้นเปิดให้ดูอยู่ที่ 1,900 ใช่ปะเดี๋ยววันนี้เปิดดูอีกสักนิดนึงอยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ลงไปแตะที่เท่าไหร่แล้ว นะครับในกลุ่มของ community ปึ๊บ ทองคำอยู่ที่ 1,986 นะครับเรียกว่าปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องถ้าตีเป็นราคาก็ประมาณตอนนี้อยู่เฉลี่ยที่ประมาณ 29,000 กว่าๆนะครับก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับตัวออร่าแต่ตัวนี้มาร์คเฝ้าไว้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ราคามันย่อลงมาในราคาที่ถูกตอนนี้แหละถืออยู่ที่กรอบที่น่าสนใจมากๆเวลาทองคำกลับมาตัวนี้จะพุ่งขึ้นค่อนข้างแรงครับดังนั้นเนี่ยตามต่อเลยนะสำหรับตัวออร่าครับไปต่อตัว GLORY ครับตัว GLORY นี่เรียกว่าปิดจบ ปิดจบมาปิดจบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแหละนะครับสำหรับตัว GLORY แล้วก็ในการวางแผนเนี่ยมามองไว้ในโซน 4.06 ครับ Stop Loss ใช้ 3.56 แนวต้าน 4.84 ชน 2 รอบแบบนี้ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยเรียกว่าจบ เนาะแล้ววันนี้มีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับใครที่ไล่ราคาก็อาจจะต้องแบบวางแผนที่จะ stop loss ตัวเองสักนิดนึงแล้วก็ ถ้าเตรียมไม้2ได้เตรียมไม้2แต่ถ้าเตรียมไม้ไม่ได้อาจจะต้องแบบมีการ cut ล็อกขาดทุนอะแล้วก็มาเตรียมรับอีกไม้หนึ่งนะครับในการเล่นเนี่ยเพราะว่าวิธีการเทรดมันมีรูปแบบหลายวิธีเนาะก็สามารถล็อกกำไรล็อกขาดทุนคือมันสามารถล็อกในส่วนนี้ได้ถามว่าทำยังไงเนี่ยเหรอก็ทำตาม คือทำ manual นี่แหละมาไม่ได้มาตั้งค่าในส่วนของ ตัว service ของตัว Steam นะแต่มาใช้เป็นการกดด้วยมือเนาะเพราะว่าค่อนข้าง เชื่อในสิ่งที่ตัวเองกดมากกว่านะครับถึงแม้โปรแกรมมันจะมีมาช่วยให้คนสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะแต่มาก็ยังเชื่อในมือตัวเองนี่แหละในการกดนะครับฉะนั้นสำหรับ GLORY ครับก็ยังตามต่อเนาะเพราะว่าสัปดาห์หนังสือก็เพิ่งผ่านไปนะครับ โอเคตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัวที่มาร์คติดตามนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ YGG นะครับสำหรับตัว YGG เนี่ยอันเนี้ยสามารถเล่นในกรอบสั้นได้เหตุผลที่มาเอามาเพราะว่า YGG ครับเขาทำ low ในส่วน 6.95 เป็นที่เรียบร้อยดังนั้นเอา 6.95 เป็น stop loss ครับเลือก 7.25 เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ที่ 8 บาทนะครับสำหรับตัว YGG ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มาร์ครับมาในวันนี้อาจจะถือยันปันผลไปเลยเพราะว่าปันผลแค่หลักสตางค์นะครับมันน่าจะร่วงลงมาได้ไม่เยอะสำหรับตัว YGG นะครับตัวนี้ก็ตามต่อทีนี้มาเรียงกันหน่อยว่าตัวไหนที่สนใจนะครับ AP นะครับ ORI เหมือนเดิมเนาะ ก็จะมี ตัวนำยงนะครับที่มาสนใจแล้วก็ตัว YGG ตัวนี้เอาขึ้นมาเนาะ Ichi Aurora เดี๋ยวนะ KAMART เนี่ย drop ลงไปก่อน drop ลงไปก่อนพวกนี้ drop ลงไปก่อน นะครับไอตัวที่ drop เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มาร์คติดตามแล้วก็สนใจอยู่นั่นเองก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับไม่ยากเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่กดเนาะใครที่เพิ่งมาติดตามนะครับรายการของมาร์คเนี่ย ก็จะเป็นรายการที่จะคัดหุ้นมาให้นะครับแล้วเราก็จะติดตามกันไปแบบนี้แหละเรื่อยๆตัวไหนที่คัดมาคัดตัวไหนที่ขายมาขายไปเลยนะครับมีการขายหมูบ้างก็อย่างเคสที่ให้เห็นตัว KAMART นะครับก็เกิดขึ้นได้เนาะก็มีหลายช่องทางครับมีทั้ง Facebook มีทั้ง TikTok แต่พวกนั้นก็ลงคล้ายๆกันเนาะแต่ถ้าเป็นการอัปเดตระหว่างวันเนี่ยส่วนใหญ่มาจะไปลงใน Facebook นะครับยังไงก็ฝากไปกดไลค์กันได้นะครับโอเคนะขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ